ละครสั้นเรื่อง หนูรักพ่อ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ไข่มุกตื่นได้แล้วลูก วันนี้ต้องไปโรงเรียนนะจ๊ะ ไข่มุกลูก ไข่มุก มีอะไรเหรอคะพ่อ อ่า วันนี้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอจ๊ะ อืม เร็วๆรีบไปอาบน้ำแต่งตัว ค่ะ พ่อ ลืมไปเลยวันนี้ไปโรงเรียน ลืมไปเลย วันนี้ไปโรงเรียน ทำไมบ้านเช่าของเรามันดูหรูจังเลย แต่ว่า อืม เราก็มาเช่าบ้านเขาอยู่เนี่ย โอ้แม่อะทิ้งหนี้ไว้ให้เรา แล้วแม่ก็ทิ้งเราไปเลย ไม่เป็นไรหรอก รีบไปโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทัน เชอรี่ลูกไปกินข้าว ค่ะ พ่อ วันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ อ๋อ วันนี้กับข้าวไม่แพงนะลูก ค่ะพ่อ ลูกรีบกินข้าวนะ จะได้รีบไปโรงเรียน บ้านเราก็จนจนแม่ก็ทิ้งหนูไปตั้งแต่เกิดเลย อืม วันนี้ไปโรงเรียนวันแรก โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อจะไปส่งนะจ๊ะ ค่ะ พ่อ พ่อโรงเรียนอยู่ไกลไหม หนึ่งกิโลอะลูก เดินไปเดี๋ยวก็ถึง อืม ทำไมมันไกลจังเลย โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันแหละ โรงเรียนแถวบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมี พ่อก็เลยพาไปโรงเรียนในเมืองนู่นไง ค่าเทอมล่ะคะ โอ้ย ค่าเทอมอะ มันหาโรงเรียนค่าเทอมฟรีไม่ได้อะลูก เร็วๆไปหาเพื่อนนะ ค่ะ พ่อ นี่เพื่อนใหม่ฝากด้วยนะจ๊ะ ครับ เขาชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ เขาชื่อไข่มุกนะ รอพ่ออยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อมารับ ค่ะ พ่อ บ๊ายบายนะลูก พรุ่งนี้พ่อมารับ โอ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้ เอ๊ะ พรุ่งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ พ่อพูดเล่น เฮ้ย โรงเรียนก็อยู่ตั้งไกล เดินมาซะหนึ่งกิโล เหนื่อยก็เหนื่อย รีบไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวเจ้านายจะบ่นเรา เราอะทำงานมาได้ เราอะเป็นคนขับรถรับจ้าง รถแท็กซี่อะไรเขาเรียกอะรีบไปทำงานดีกว่า ไปเช่ารถแท็กซี่มา ไม่อยากได้สีนี้หรอกนะ แต่ก็ต้องเอา เพราะเป็นงาน เฮ้ย ไปรับคนดีกว่า เออทำงานวันนี้เหนื่อยจริงๆเลย เด็กเด็กเขาเป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยนี่ไง จอดตรงนี้ก่อนนะ เคเคเค นี่ฉันขึ้นรถแท็กซี่หน่อยได้ค่ะ โอ้รายได้วันแรกเลย ดีใจจุง เออไปส่งเอิมไปรษณีย์นะที่ไปรษณีย์ฉันจะไปส่งของ ครับผมโอ้ยดูหน่อยสิขับรถมายังไง โอ้ยชนอีกแล้วฉันจะไม่ขับรถ นั่งรถแท็กซี่กับนายแล้วนะ เออขอโทษครับ เออไปให้ถูกด้วยล่ะ ครับครับพ่อครับ โอ้ยเลี้ยวอะไรมาทางนี้ อ้าวก็ทางนี้ไม่ใช่หรอครับ เออฉันจำผิดนะรีบไปก็แล้วกันนะ ครับ หลังจากเก้าปีผ่านไปเก้าปีแล้วนะหนูก็โตเป็นสาวแล้ว พ่อก็เริ่มแก่ลงเรื่อยๆ รถคันนี้จะอยู่กับเราอีกนานไหมคะคุณพ่อ โอ้ยพ่อก็ ก็จะใช้มันพังก่อนนะลูก รีบพาหนูไปส่งที่โรงเรียนเลย มันสายแล้ว เออเออเออเดี๋ยวพ่อจะรีบพาไปแล้วกันว่าแต่โรงเรียนนี้ค่าเทอมเท่าไหร่ล่ะคะ อืม ค่าเทอมพ่อก็ผ่อนจ่ายเอา ไม่เหมือนกับคนอื่นหรอกลูก ลูกอยากเรียนที่ไหนพ่อก็ให้เรียน ค่ะพ่อ พ่อใครบอกให้จอดตรงนี้ พ่อไม่รู้หรอเขาให้จอดแบบไหน เนี่ยไม่รู้เลย คนขับแท็กซี่ยังไงเนี่ย เออเออเออพ่อ พ่อขอโทษ พ่อไม่เคยมาในเมืองอ่ะ เฮ้ย พ่อก็เคยอยู่แต่บ้านนอกนั่นแหละ ไม่เคยเข้ามาในเมืองบ้าง เดี๋ยวตำรวจก็มาจับหรอก เออ พ่อขอโทษนะ พ่อไม่รู้ เฮ้ย ลูก ลูก ค่ะพ่อ งั้นเดี๋ยวลูกขึ้นชั้นเรียนเลยนะจ๊ะ ค่ะพ่อ โอเค นี่ทำไมยังไม่ไปอีก พ่อคะ เอออะไร อุ๊ยจำได้ต้องกอดก่อนใช่ไหม นี่พ่อ พ่ออย่ามากอดหนูเลยนะ อย่ามากอด อ้าวทำไมตอนเด็กๆก็ทำกันไม่ใช่หรอ อ้าวก็หนูโตแล้ว เออเออรีบเข้าชั้นเรียนแล้วกันนะ นี่เพื่อนใหม่ของเรานะจ๊ะโต๊ะไม่พอก็เลยให้เพื่อนมานั่งตรงนี้ อ้าวคนเมื่อกี้คนที่มาส่งเธออะคือใครหรอ เออเออเป็นคนเอิ่มขับรถส่วนตัวฉันเองอะโหเธอนี่ก็รวยเหมือนกันนะ นี่เธอดูสิ สีเล็บใหม่ฉันไป ฉันไปทามา อยู่ที่ร้านดังเลยนะ เธอรู้ไหมหูสีสวยจังเลย อ้าว ฉันก็มีเหมือนกัน ว่าแต่เธอล่ะมีไหม เออ ไม่มีใช่ไหม เออ ก็คือมันมีอยู่แต่ว่าก็คือแบบฉันว่าจะไปพรุ่งนี้อยู่พอดีอ่ะ เดี๋ยวฉันน่ะเอามาให้นะ เอามาให้ดูนะ จ้า โห นี่เธอก็รวยเหมือนกันนะ อยู่แล้วแหละ เฮ้ย พวกนี้คุยอะไรกันนะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่มี เขาก็จะทำยังไง เขาก็ไม่เล่นกับเรา เราชอบเล่นกับเพื่อนคนรวย แต่เราจนทำยังไงดีนะ เฮ้ย เราเลิกเรียนก่อนแล้วกัน ค่อยไปขอพ่อ อ้าวลูกเป็นยังไงบ้างล่ะที่โรงเรียน ก็คือว่าหนูอยากได้สีเล็บใหม่อะค่ะพ่อ เออ กี่บาทลูก เออ ประมาณหนึ่งหมื่นนะคะ เพื่อนหนูเขาก็มีขอเถอะนะคะคุณพ่อ ขอเถอะนะ เออ จะทำยังไงเลย ต้องตามใจอีกแล้วใช่ไหม รักลูกอะเนาะ โอเค เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อให้นะ เออ อยู่ตลาดหน้าปากซอยนี่เอง ไม่เอา หนูจะเอาร้านดังๆ อ้าว ก็ พ่อก็ไม่มีตังค์อะลูกช่วงนี้ เอาแต่พ่อก็ต้องซื้อให้หนูนะคะ ไหนพ่อบอกว่ารักหนูมากไงอ่ะ ทำไมพ่อไม่ทำอะไรให้หนูเลย เออ ก็ได้ก็ได้ พ่อพาไปทำเล็บก็ได้นะลูก เย้ พ่อใจดีที่สุดเลย อืม เออเออ เดี๋ยวพ่อจะไป เอิ่ม อันนั้นมาให้นะ เอ้ย อะไรเหรอคะพ่อ เออ พ่อจะพาไปทำเล็บ ค่ะ พ่อ นี่ เล็บใหม่อ่ะเป็นยังไงโชว์เพื่อนหน่อยสิ เออ นี่ไง ว้าว สีสวยนะเนี่ย ไปทำมาจากร้านไหนหรอ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่น โอ้โห ทั้งหนึ่งหมื่นเลยเหรอเธอ ก็ใช่ไง เฮ้ย เธอ เธอ เธอได้ยินข่าวอันนึงไหมว่าเขาจะไปทัศนทัศนศึกษากันน่ะ อืม ที่ไหนหรอ ล่องเรือสำราญไง เออ นี่เธอจะไปไหมล่ะ เออ ฉันก็จะไปอยู่แล้วแหละ มีงานอะไรฉันก็ไปหมด อืม ว่าแต่เธอละไข่มุก เธอจะไปไหม เออ ก็ เออ ฉันไปก็ได้ อืม เราไปกันสามคนดีไหม โอเค โอเค เดี๋ยว เขาจะไปสัปดาห์หน้านี้นะ ต้องเตรียมของไว้ให้ดีด้วยล่ะ ฉันรู้แล้วน่ะ ฉันก็เตรียมมาเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ เออ รู้ไว้ก่อนก็ดีแล้วกันนะ เออ พ่อคะ อะไรเหรอลูก มันมีกิจกรรมอันนึง เอิ่มไปเที่ยวค่ะ เพื่อนหนู เพื่อนสนิทหนูทั้งสามคนเขาก็ไปหมดเลย แต่ว่าหนูยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ หนูขอไปได้ไหม ใช้กี่บาทละลูก ล่างละสามล้านค่ะ สองหมื่นฮะ อะไรนะ สองหมื่นเลยเหรอลูก หนูอยากไป หนูขอเถอะนะคะพ่อเนาะ หนูอยากไปมากเลยอ่ะ นะคะ โอ้ย ก็ได้ก็ได้ เย้ ดีใจที่สุดเลย เฮ้ยเขาจะไปวันไหน สัปดาห์หน้าค่ะ วันจันทร์หน้านี่เอง วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะลูก อืม อีกสองวันหรือว่าสามวันหนูก็ไม่รู้ โอ้ย ไปเตรียมกระเป๋า เย้ ดีใจจังเลย ดีใจมาก ค่าอาหารล่ะลูกกี่บาท อาหารน่ะ เออ ค่าอาหารเหรอครับ อืม มันก็ อืม เอ้ย เดี๋ยวพ่อจะเตรียมไปให้อีกหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะลูก เย้ แต่ว่าเขามีให้กินฟรีนี่พ่อ เออ รีบไปเตรียมกระเป๋าได้แล้วลูก อ่า ค่ะ พ่อ อืม นี่แหละของพวกนี้ที่จะต้องเตรียมไป โอเค เตรียมเสร็จละ นี่ได้มาเที่ยวสักทีนะวันหยุด ใช่ใช่ ฉันก็รอคอยมาตั้งนานแล้ว ไม่ค่อยมีใครเข้ามากันเลย เพราะมันแพง แล้วเธออะว่าแพงหรือเปล่า อืม ฉันก็ว่าไม่แพงนะ ราคาเบาๆ อือหือ ไข่มุกนี่เธอรวยจริงๆเลยนะ เออเออ รีบ รีบกันเถอะ อ้าว รีบไปไหนเนี่ย คนยังไม่มาเลยนะ เอ้ย รีบอะไร โอ้ย ทำไมวันนี้แปลกๆ หิวจังเลย นี่ วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวเช้ามา อ้าวเธอไม่ได้กินมาหรอ ก็ใช่อะสิ ฉันหิว พ่อฉันเตรียมเงินมาให้อยู่ เดี๋ยวฉันน่ะ เอาเงินน่ะ ไปซื้อดีกว่า เออเออ เร็วๆรีบเปิดกระเป๋าเลย เคจ้า หืม ว้าย ตังฉันหายนะพวกเธอ ฮะ นี่ ถ้าตังเธอหาย เธอก็ไม่ได้ไปนะสิ โอ้ยใช่ไง ฉันไม่รู้ว่าตังฉันไปไหน นี่เธอยืนขึ้นมาก่อนเคเค ตังเธอหายเหรอ ก็ใช่ไงทำยังไงดี ไม่เป็นไรไม่ต้องลองนะ เดี๋ยวพ่อเธอก็คงรู้เอง เฮ้ยขอให้พ่อฉันรู้นะ หึ อะไรนะ เฮ้ยนั่นมันตังลูกนี่นะ เฮ้ย เรือจะออกแล้วนี่ อีกสิบนาที ก็ ถ้าเรือล่องเรือสำราญมันอยู่อีกตั้งไกล โหต้องรีบไปให้ทันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลูกจะไม่มีเงิน โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย ถ้าลูกไม่มีเงินนะ โอ้ ไม่เป็นไรหรอก เร็วๆรีบไปเลยดีกว่า เฮ้ย ต้องรีบเอาไปให้ลูกละ อ้า เฮ้ยนี่ ฉันไม่มีตังค์จะทำยังไงดี เฮ้ย ฉันได้ยินข่าวด้วยนะเธอ คนขับรถเธอประสบอุบัติเหตุด้วย เฮ้ย จริงเหรอ นี่พวกเธอไม่รอเราเลยนะ เฮ้ยทำยังไงดี นั่นคือพ่อของเราเอง เราทิ้งพ่อไปได้ยังไง รีบไปเลยดีกว่า เฮ้ย นั่นพ่อเรานี่ พ่อ อะไรลูก พ่อเป็นอะไรไหม พ่อไม่เป็นอะไรลูก พ่อจะเอาเงินมาให้หนูใช่ไหมคะ โอ้ยพ่อก็จะเอาเงินมาให้หนูนั่นแหละ พ่อหนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำแบบนั้น โอ้ยพ่อก็ รักหนูนะพ่อให้อภัยหนูนะลูก ค่ะ หนูรักพ่อที่สุดเลย เออบาย นี่มีเรื่องอะไรกันหรอคะ เออไม่มีอะไรค่ะ อืม พ่อ แม่หนูก็ไม่อยู่แล้วหนูมีแค่พ่อคนเดียว ขอโทษนะคะที่หนูทำอะไรก็ต้องให้พ่อลำบาก โอ้ยไม่เป็นไร อืมว่าแต่วันนี้ ลูกอะไปล่องเรือสำราญมาใช่ไหม แล้วจะไปอีกไหมอ่ะไม่ไปแล้วค่ะ เออ ดีแล้วลูกเงินเราเก็บไว้ซื้อข้าวดีกว่า ค่ะ พ่อสำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหนูรักพ่อที่สุดก็ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ